สามเณรหนุ่มได้ยินเสียงแล้วโยมนะโอ้โห มันช่างอะไร มันช่างแบบอื้อหือประทับใจโยมเหมือน พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีเสียงอื่นใดนะโยมที่จะยึดใจของผู้ชายได้แต่กับเสียงของผู้หญิงนะโยมมันยึดใจบุรุษเนี่ยโอ้โห เณรนี่ใจไม่อยู่กับเนื้อตัวเลยอยู่ไม่ได้แล้วใจนี่ก็เต้นตบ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 เหมือนกองเพลเลยโยมโอ้ยไม่ไหวแล้ว ผู้หญิงก็ร้องเพลงไปเก็บผักไปตามสบายลมเขาเนี่ย นะ ปรากฏว่าบอกลงลง เดี๋ยวลงลงอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปธุระแป๊บนึง ปรากฏว่าก็ไปตามเสียงนั่นแหละโยม ก็ไปพักใหญ่โยม ก็ไปทำ ศีลวิบัติเรียกว่าศีลขาดเนาะ ภาษาหนังสือเรียกว่าศีลวิบัติศีลขาด นะกับหญิงคนนั้นแหละ แล้วก็ <coughs> พระเถระก็นั่งคอยแล้วคอยอีก มันไปไหนของมันทำไมไม่มาสักทีไปตั้งนงตั้งนานที่เราอยู่ก็บ่นไปอพอกลับมาก็ได้ดุด่าบ่นมั่งด่ามั่งไง นะรู้แล้วว่าต้องไปทำไม่ดีไม่อะไรกับหญิงคนนั้นแน่นอนไง นะพระเถระเนี่ยใจเด็ดมาก สอนเลยบอกว่า บอกท่านเนี่ย บวชเป็นพระเป็นเณรแล้วไม่สามารถที่จะบำเพ็ญ บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาให้สมบูรณ์บริบูรณ์ได้เนี่ย สึกไปจะไปทำดีอะไรได้ ไอ้ความชั่วเนี่ย พระชั่วเณรชั่วโยมชั่วก็ชั่วทั้งนั้นแหละโอ้โหด่าด่าเจ็บนะโยมนะไอ้ความชั่วเนี่ยไม่ว่าจะโยมชั่วหรือพระชั่วมันชั่วทั้งนั้นแหละโอ้โหด่าเจ็บเลย ต่อไปท่านไม่ต้องจับไม้เท้าของเราจะไปไหนก็ไปเลย ไม่ต้องมาจับไม้เท้าอีกแล้วไล่ตะเพิดเปิดปังไปเลยโยม ปรากฏว่า เณรก็โอ้โห นึกสลดใจเนาะหลวงลุงไม่เคยให้อภัยเลยว่าโน่นนี่ก็ไม่ยอมให้อภัย บอกท่านเป็นเณรน่ะเป็นเณรยังไม่สามารถทำดีได้เป็นฆราวาสจะไปทำดีอะไรได้ นะไม่ต้องอยู่เลยไปให้พ้นหน้าพ้นตาเลยไกลๆห้ากิโลเลยว่างั้นนะ ไล่เณรไปเลย โอ้โห อยู่คนเดียวโยมทำไงนะ อ่าหลง อ่าหลงลงอยู่คนเดียวอะไอ้ความที่ว่าใจเด็ดเดี่ยวเนี่ยนะ ไอ้คนใจเด็ดเดี่ยวเนี่ยโหเด็ดจริงๆปรากฏว่า อาสนะของท้าวสักกะนี่ร้อนเลยโยม อาสนะของท้าวสักกะเนี่ย เรียกว่าหนาสิบห้าโยชน์ กว้างสามสิบโยชน์มีปกติยุบลงในเวลาประทับนั่งมีปกติฟูขึ้นในเวลาที่ลุกขึ้นเนี่ย ร้อนเลย ก็เลยสงสัยเอ๊ะมันต้องมีเหตุอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็นึกถึงเห็นพระเถระองค์หนึ่งนั่นแหละ อยู่ในป่าคนเดียว อยู่ในป่าคนเดียวก็เลยปลอมตัวไปโยม ปลอมตัวไป ปลอมตัวไปเดินแถวๆนั้นก็เจอพระเถระนั่นแหละบอกว่า บอกท่านจะไปไหน บอกท่านจะไปเชตวันอ่ะ ฉันก็กำลังจะไปเชตวันเหมือนกัน อ๋อมาไปด้วยกันเลยบอกท่านไปก่อนเถอะ บอกทำไมเราลาตาบอด เป็นงานเป็นภาระท่านเปล่าๆท่านไปก่อนเถอะ ปล่อยฉันไว้ตรงนี้แหละ บอกไม่เป็นไร ถึงช้าถึงเร็วก็ถึงเหมือนกัน คงจะได้บุญอะไรบ้างสักอย่างสองอย่างไปด้วยกันเถอะ ปรากฏว่า พระอินทร์ที่ปลอมตัวมาเนาะ ก็เลยชวนพระเถระไปก็เลยเขาเรียกว่าย่นระยะทางนะโยมเนาะ เขาเรียกย่อแผ่นดินเนี่ยย่อปัตตภี ย่อปัตตภีแป๊บเดียวมันถึงแล้วอ้าว ไปถึงบ้านแล้ว พระเถระถึงรู้ว่าเออ คนนี้เนี่ยคงไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนคงต้องเป็นใครปลอมตัวมาแน่นอนก็เลยรู้ว่า อ่าเป็นพระอินทร์ปลอมตัวมา ก็นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า นี่แหละพระจักขุบาลเถระ จักขุบาลเถระเนี่ยเป็นคนเด็ดเดี่ยวมาก อพอไปถึงวัดเชตวันแล้วนะปรากฏว่า ก็ไปอยู่พักที่กุฏิศาลานั่นแหละ ปกติพระเถระนี่คือจะเดินจงกรมนี่ คือปฏิบัติสม่ำเสมอ ก็มีภิกษุหมู่หนึ่งเหมือนกันจะมาเยี่ยมพระบรมศาสดา ถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้วก็จะไปเยี่ยมพระจักขุบาลบ้าง ข่าวว่าเป็นพระอรหันต์ก็จะไปเยี่ยมบ้าง พอดีว่าตกเย็นพอดีฝนมืดครึ้มบ้างอะไรบ้างก็เลยอ่ะกลับก่อนดีกว่านะ